แกะออกมาก็ไปขายก็ไม่ได้เงินดิ
ครับเฉพาะในจังหวัดสุรินทร์ของเราเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มีแรงงานต่างด้าวซึ่งจะต้องมาใช้บริการที่ศูนย์บริการจดทะเบียนบริการแบบเบ็ดเสร็จเนี่ย จำนวนประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนนะครับ แยกเป็นแรงงานที่ผ่านการรับแรงงานกัมพูชากลับเข้ามา
อืม
จากช่องจอมเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะครับแล้วก็จะมีแรงงาน
อืม
สามสัญชาติเมียนมาลาวกัมพูชาเนี่ย ซึ่งเราผ่อนผันไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และใบอนุญาตทำงานจะหมดอายุวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับ สองร้อยห้าสิบสี่ คนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคนเนี่ย อาจจะเป็นแรงงานที่ลักลอบทำงานที่ในเขตจังหวัดสุรินทร์เรานะครับซึ่งมาแจ้งรายชื่อและก็รูปถ่ายไว้กับเราแล้วเนี่ย
อืม
รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าคนครับ
อ๋อทั้งหมด
ที่จะมาใช้บริการที่ศูนย์บริการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวแบบเบ็ดเสร็จนี่ครับ
ครับแล้วอ่าแรงงานที่จะเข้ามาจากกัมพูชาล่ะครับที่เราเคยเปิดศูนย์ที่ที่ที่ช่องจอมไว้นี่
อ๋อแรงงานนั้นเข้ามาแล้วครับอย่างที่นำเรียนไปแล้วก็คือ
จะเข้ามาที่นี่ได้ไหม
สี่ร้อย
แต่
กว่าคน
อ๋อคือจะเข้ามาอีกได้ไหมฮะคือเข้ามา
นะครับ จะเข้ามาอีกเนี่ยโดยโดยทางกฎหมายแล้วเข้ามาไม่ได้
อ๋อไม่ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ครับครับทางฝ่ายความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นทหารก็ตามตำรวจก็ตามหรือตม.ก็ตามจะต้องสกัดกั้นผลักดันครับ
อ๋อ